ทุกคนวันนี้พามากินหมูกรอบนะดูหนังหมูสิครับมันกรอบมากแล้วก็มีก๋วยจั๊บน้ำข้นด้วยที่ร้านเฮียตี๋
อยู่
ช.บางกรวยเขามีลานจอดรถจอดได้เลยมาดูหมูกรอบหลายแผ่นเลยหนังฟูมากร้านนี้จะเป็นแนวทอดกรอบหนังฟูเหมือนแคบหมูเลยสั่งเป็นหมูกรอบจานเดียวแยกน้ำราดมาเลยสองขีดความหนังกรอบเนื้อฉ่ำของมันสิครับน่ากินมากชิมเปล่าๆดูก่อนหมูกรอบอร่อยเลยครับหนังกรอบเนื้อนุ่มถูกต้องเลยชิมแบบราดน้ำหมูแดงชุ่มฉ่ำดูหมูแดงดีเลยครับหอมๆหวานๆอร่อยคือหนังแห่งความกรอบลองฟังเสียงดู
พา หมูกรอบ ผม ดูความ ลอง ลอง น้ำ นี่
กรอบทะลุจอกันไปเลยมาต่อที่ซีอิ๊วดำพริกขี้หนูขี้หนูมันจะช่วยตัดความเลี่ยนของหมูกรอบได้ดีเลยครับอร่อยกินแบบราดน้ำหมูแดงแล้วก็ซีอิ๊วดำพริกผสมกันไปเลยราดเขาอร่อยนะครับเป็นสไตล์โบราณโบราณหอมถั่วหอมอะไรก็ไม่รู้กินกับต้นหอมเนี่ยเข้ากันสุดๆไม่ใหญ่หมูใหญ่นะเกือบเข้าปากไม่ได้นะทุกคนร้านเขามีก๋วยจั๊บน้ำข้นเลยสั่งมาซดให้คล่องคอซุปก๋วยจั๊บเนี่ยมีความข้นหนืดเล็กน้อยครับตัวรสชาติกลมกล่อมนะครับไม่หวานนำอร่อยไม่ได้เลยสำหรับก๋วยจั๊บคือพริกน้ำส้มนะครับพริกน้ำส้มที่นี่เขาดีเลยนะครับเข้มข้นแล้วเราก็โคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากันใส่พริกน้ำส้มลงไปนะครับมันจะเปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดครบนะครับชูรสชาติของก๋วยจั๊บขึ้นมาได้ดีเลยก๋วยจั๊บก็หนึบหนับดูดซอสเข้าไปดีครับอร่อยกันที่ไหลคูเล็ดปุ่นผมชอบกินที่สุดเลยกินกับก๋วยจั๊บเนี่ยมันเข้ากันมากๆ
พริก ลอง น้ำ ไทย ที่ ตัว ขาด พอ เส้น มาต่อ ใคร
มาบางกรวยนนทบุรีมาตามได้เลยร้านนี้อร่อย